สวัสดีค่ะพบกับช่องยายดอกแก้วนะคะ วันนี้นะคะ คุณยายดอกแก้วของเรานอนหลับอีกแล้วค่ะ เราจะแอบถ่ายคุณยายนะคะตอนหลับอีกนะคะ นู่นนะคะ นอนหลับปุ๋ยเลยนะคะพี่ๆจ๋า แม่ควานจะเข้าไปใกล้ๆนะคะ จะไม่ส่งเสียงดังนะคะ หลับอีกแล้วนะคะ นอนหลับสนิทเลยค่ะ ว้าคุณยายตื่นแล้ว มาแกล้งคุณยายแน่ๆเลยนะคะเนี่ย คุณยายดอกแก้วบอกว่าคนจะหลับจะนอนมาแกล้งอยู่ได้ ตื่นเลยนะคะ ตื่นแล้วนะคะ ขอโทษคุณยายด้วยนะคะที่ทำให้ตื่นนะคะ คุณยายลืมตาเจอแม่ควานตื่นเลยนะคะ ตื่นแล้ว บรรยากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้ ลมเย็นนะคะ ท้องฟ้าก็แจ่มใสนะคะ คุณยายก็แอบงีบ แต่ว่าแม่ควานมากวนคุณยายซะก่อนนะคะ โมโหแน่ๆเลยจ้ะ หลังจากเราไปแอบดูคุณยายดอกแก้วนะคะ นอนหลับนะคะ จนทำให้คุณยายตื่นนะคะ แม่ควานกับพ่อควานก็ออกมาตัดหญ้าให้คุณยายอีกแล้วนะจ๊ะ เสบียงของยายดอกแก้วนะคะ แม่ควานไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณยายตื่นนะคะ คุณยายอาจจะได้กลิ่นของแม่ควานนะคะ ก็เลยตกใจตื่นนะคะ เราก็เลยนะคะ ออกมาตัดหญ้าไว้ให้คุณยายกินตอนกลางคืนนะคะ นี่นะคะ ไม่ได้เอาเครื่องตัดหญ้ามานะคะ ก็เลยต้องใช้เคียวนะคะ ใช้เคียวฟันเอานะคะ นี่นะคะหญ้าของคุณยายดอกแก้วนะคะ ลมแรงเหมือนเดิมจ้ะ ก็จะตัดใส่รถซาเล้งของเรานะคะ รถประจำตำแหน่งของเรา นะคะ หญ้าเนเปียนะคะ ตัดกองไว้ก่อนแล้วค่อยแบกขึ้นรถทีหลังนะคะ พ่อควานก็เป็นคนตัดแม่ควานก็ ถ่าย คลิปให้ดูก่อนนะคะ พอตัดเสร็จแล้วก็ค่อยช่วยกันแบกขึ้นรถนะคะ ไปดูใกล้ๆนะคะ มันต้องตัดต้นพวกต้นหญ้าต้นที่ไม่ใช่ ต้นหญ้าออกนะคะทำความสะอาดไปในตัวนะคะ ต้นหญ้าแปลงหญ้าบางที่ก็จะไม่มีต้นหญ้าต้นวัชพืชเลยนะคะ อันนี้ก็คือปลูกทิ้งไว้แล้วก็ ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะคะเขาก็เกิดตามธรรมชาติ แต่ต้นหญ้าแบบนี้ส่วนมากช้างจะชอบนะคะ ต้นเหลืองๆหน่อยนะคะไม่ใช่แบบว่าต้นเขียวเลยนะคะ ต้นเขียวปนเหลืองๆช้างส่วนใหญ่จะชอบนะคะ พ่อควานก็ตัดเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็กำลังแบกขึ้นรถค่ะ เราก็จะตัดหญ้าแล้วก็ทำแบบนี้ทุกๆวันนะคะ เป็นกิจวัตรประจำวันของ พ่อควานแม่ควานนะคะ แม่ควานขออนุญาตไปช่วยพ่อควานแบกหญ้าแป๊บหนึ่งนะคะ เอาหญ้าขึ้นรถเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปหาคุณยายดอกแก้วกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงคุณยายดอกแก้วแล้วนะจ๊ะ พ่อควานก็เอาหญ้าลงเหมือนเดิมนะคะ ไปหาคุณยายกันจ้า คุณยายก็มายืนรอต้อนรับเหมือนเดิม ยายก็จะประมาณถามว่าไปไหนกันมานะคะ ไปตัดหญ้ามาให้เจ้ากินแหละยาย ยายแก้ว เอามาให้ยายกินจากหอบนะเด้อ พ่อควานกำลังเอามาให้นะจ๊ะ หอบใหญ่หนึ่งเลยจ้า หญ้าเนเปียของโปรดยายดอกแก้วนะคะ ไปเลยเดี๋ยวพยางกลับเอง
ฮะ
ไปเลย
ไปผมขอว่าเข้าไป
โอ้ ดึงเข้าไปใกล้ๆนะคะ จะได้ไม่เสียเวลากินนะจ๊ะ คุณยายดอกแก้วของเรานะคะ กับหญ้าเนเปียของโปรดของยาย กับที่ไพรเวทของคุณยายนะคะ ใต้ร่มไม้ ลมเย็นๆ อากาศดีๆ แล้วก็หญ้าอร่อยๆนะคะ คุณยายบอกฟินมากเลย เดี๋ยวเราจะไม่กวนคุณยายนะคะ ให้คุณยายกินหญ้าของคุณยายนะคะ กินให้อร่อยอร่อยเลยนะจ้ายาย แม่ควานก็จะไม่กวนคุณยายแล้วนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายดอกแก้วด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ คลิปใหม่ๆนะคะ ให้คุณยายดอกแก้วด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณค่ะ